อ่าโอเค ครบแล้วเนาะ อ่ะ เดี๋ยวครูลอง test เดี๋ยวครูลอง test นะครับ ว่าเสียงทางครูไปได้ไปถึงทางเราได้ยินชัดไหม ตอนนี้ได้ยินเสียงครูชัดไหม โอเคเนาะ มันจะ delay นิดนึงอยู่แล้วแหละ แต่ว่าอันนี้คือเดี๋ยวคร่าวๆวิธีการ ทีนี้ครูถามก่อนท่อนเพลงได้ฟังเพลงกันจนจำเมโลดี้ได้บ้างแล้วใช่ไหม เพราะว่าพอ อ่าพอพอพอร้อง กันทั้งหมดสี่คนเนี่ยมันจะมีบางท่อนที่จะต้องร้องเดี่ยว บางท่อนที่จะต้องร้องคู่ หรือว่าบางท่อนจะต้องร้องรวมอะไรเงี้ย สิ่งสำคัญที่สุดคือจะต้องร้องให้เท่ากัน เพราะ จำนวนคนเยอะตอนที่อัดเสียงก็ต้องใช้เวลามากขึ้น รวมถึงถ้าเกิดรายละเอียดของการร้องไม่ค่อยเท่ากัน คนที่ คุมอัดเขาอาจจะ edit ให้ ประมาณหนึ่งเท่านั้นเขาพยายามร้องให้มันแบบ ได้สัดส่วน อันนี้คือข้อแรกเลยแค่นั้นเอง ทีนี้ ในเพลงที่สอน ครูหญิงสอนเอง